ครับสวัสดีครับ มิตรรักนักบิดคนรักสองล้อพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเอ็มสแลชบ้านนอก วันนี้เรามาพบกันในวันฝนตกนะฮะตอนเช้า ขับรถ ตากฝน วิถีชีวิตของไบเกอร์นะฮะ ฝนตกก็ต้องไปนะครับ ดูครับ บรรยากาศยามฝนตกนะฮะ ปวดหัวด้วยฝนตกด้วยโอ้ เข้ากัน นะครับ เราก็ ต้องค่อยๆไปนะเพราะว่าฝนตกถนนมันลื่นนะครับ ก่อนค่อน รุ่งเช้ามามันก็ตกหนักนะครับ ตกหนักพอสมควรแต่ก็ พอเช้ามามันก็หยุดนะ มันก็ยังไม่ถือว่าหยุดสนิทนะแค่มันหยุดตกหนักแล้วมันก็มาตกปล่อยๆนะฮะ ตกปล่อยๆปล่อยๆอยู่เงี้ยนะครับ นะครับก็ เพื่อนก็ดูกันเอานะครับว่า โอ้ อยากครับเล่นเลย ขับเร็วก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ความเร็วได้อยู่ เท่านี้แหละ เร็วมากก็ไม่ดีครับ ครับ หนักอยู่นะฮะ ฟ้าก็มืด โอ้ มันก็ นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับณเวลานี้ ช่วงนี้ช่วงมรสุมเข้านะครับ ยังไงขับรถขับลาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าผมมีเวลา ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า งานมันค่อนข้างจะ ยุ่งๆอยู่นะฮะ ก็ เลยไม่ค่อยมีเวลาได้อัพคลิปด้วยนะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆมากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงยังไม่ครึ่งนะฮะ6 โมงยังไม่ครึ่ง โอ้โหเละแล้วนะฮะ เอาบังลมลมก็มืดเลยทีนี้ มองเห็น กลุ่มฝนชัดเจนเลยครับ มาแล้วฮะเริ่มหนาเม็ดมาอีกแล้วนะครับ คงต้องหาที่หลบฝนนะฮะ แถวปากทางนี่แหละ ต้องหลบแล้วฮะต้องหลบแล้ว โอ้โห ตกหนักครับ ไปไม่ได้ต้องหลบครับ โอ้โหครับมืดท้องฟ้ามืดเลยนะครับ ก็ อย่าฝืนนะครับถ้ามันตกหนักๆเพื่อนๆอย่าฝืนขับต่อนะครับเพราะว่ามันอันตราย วิสัยทัศน์ในการมองเห็นมันก็ไม่ชัดเจนนะครับ พลาดพลั้งมา มันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับอันตรายครับ ก็หาที่หลบก่อนนะครับ เราก็ต้องหาที่หลบฝนก่อนให้มัน ซาก่อนค่อยไปใหม่ครับค่อยเดินทางต่อ ก็อย่าลืมนะครับว่า เราขับมอไซค์เนี่ย เราไม่มีที่ปัดน้ำฝนเหมือนรถยนต์นะฮะ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดนะครับ มันค่อนข้างจะทำให้เราเวลาเราขับรถนี่ค่อนข้างจะ พะวงนะครับ มันทำให้เราภาวะพะวง นี่ขณะผมเตรียม ขณะเอากระเป๋า เตรียมกระเป๋าใส่ กันน้ำนะฮะ เอากระเป๋า ใส่กระเป๋ากันน้ำ